อยากได้หน่อเยอะๆ ต้นก็โตแล้วมีแค่หน่อเดียว ทำยังไงดีตามมาค่ะ พี่กรณ์ทำให้ดูนะคะ ขั้นแรกเลย ก็เล็งไว้ว่าเราจะตัดตรงไหนนะคะ ตัดตรงไหน ก็ ดึงก่อนเพื่อความง่ายนะคะ ดึงใบออกมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อง่ายในการที่จะ ตัด ที่ ตำแหน่งของลำต้นนะคะ ใบเดียว ถ้าใบเดียวไม่พอ อีกใบหนึ่งนะคะ เด็ดเลยค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาชำ ใบเราไม่ทิ้ง เห็นตำแหน่งแล้วนะคะ จะยกตรงไหนดี ตรงนี้ อีกสักใบหนึ่งเห็นไหมคะ ต้นนี้ยากหน่อยโอ้ เห็นแล้วค่ะ ใช้มีดคมๆตรงนี้เลยนะคะ ตัดเลย หรือ จะจะเด็ดอีกก็ได้รอบๆนะคะ พี่กรณ์ให้ดู ตัดตรงๆไปเลยค่ะ แล้วแต่ฝีมือ ได้แล้วนะคะ หลังจากได้ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยจัดการ ก็เด็ดใบออก นะคะ เด็ดใบเพื่อไปชำเพราะยอดเขามีใบเยอะไม่เป็นไร เด็ดออกไป แค่นี้พอไหมเอ่ย บางคนก็บอกว่าอ่ะ มันมี ซะหน่อยเอาออกซะหน่อย ค่ะ เรียบร้อยนะคะ จะเด็ดอีกก็ได้นะคะใบ ตรงนี้ยังสามารถเด็ดเอาไปชำได้อีกสองใบเลยค่ะแต่พี่กรณ์พอละ พอแล้วทำไงคะมันมีแผลเมื่อกี้ ฝีมือไม่ค่อยดี นี่ ทาทาด้วยปูนแดงทาแผลด้วยปูนแดงตรงนี้ก็มี ทาให้หมดเลยค่ะเพื่อฆ่าเชื้อโรค ไม่ให้เข้าไปในแผลนะคะ คือ จำเป็นมากค่ะปูนแดง ทีนี้ บางคนบอกตรงนี้มีแผล ตรงนี้มีรอยใช่ไหมคะ รอย ขูดก็ได้ค่ะหรือไม่ต้องทำอะไรก็ได้ขูดถ้าขูด เขาก็เป็นแผลใช่ไหมคะเป็นแผลเราก็ต้องทาปูนแดง นะคะพี่